สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีครับพี่น้องปองปายที่รู้ได้ต่างประเทศนะครับเด้อ บริพอกันนนแล้วช่องอ้ายคมคนเดิม <laughs> ยูทูบเบอร์ กำลังกินข้าวครับพี่น้อง สีย่างปลาหมึกกับยีหนังแห่งบรรยากาศหลังบ้านนะครับพี่น้อง ชมบรรยากาศเวลาประมาณทุ่มหนึ่งเลย หนาวเจอกันหนาว บ่พอกันโดนเลย พอตอนนี้ คลิปปืนคลิปให้ให้ไปหน้าเป็นบ่พอตัวจริง ผู้ใดเห็นตัวจริงก็อย่างว่าเด้อหน้าเด้อ อำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬเด้อ อยู่ใกล้ๆก็บ้านนิพนธ์ นิพนธ์อยู่คำตะกาเนาะพี่น้อง น้องนุ่งแหละ ว่าสิมาเยี่ยมบ่เยี่ยมทั้งเทื่อนิพนธ์กับเปาอีก ก็ยังมาสิมาหาอ้ายไส้ แต่ก่อนเป็นลุงคมคนบุญ เหมือนอ้ายคมคนเดิมเด้อเพียงปลาหมึกครับพี่น้อง มาแล่นยินเขาเพียงปลาหมึก หน้าเสียวไส้ในนี้เพีย <laughs> โอ้ลูกคู่กันเลย วันเฮาเอิ้นวันเฮาเอิ้นไปเฮือเลย แต่คนกรุงเทพคนไปปลาหมึกวันนี้เมนูตอนเย็นหนาวอากาศ ดีๆนะครับเด้อ เอาจากหลายๆที่แน่พี่น้องปองไปเนี่ย ย่างปลาหมึกแล้วก็กี่ข้าวกี่นะครับพี่น้อง เห็นไหมครับพี่น้อง บรรยากาศท้องไร่ท้องนาเด้อ นานแล้วที่ไม่ได้ชมบรรยากาศอันทุ่งอ้ายคมคนเดิม หลังบ้านครับพี่น้องอยู่หลังบ้านเด้อ อืมหลังจากชมปลาบอกทั่วบอกเนี้ย เมื่อชมกินอาหารแรงบรรยากาศทั้งหลังบ้านก็น่าชมนะครับ ต้อนรับ เอฟ ซี เด้อ พี่น้อง เอฟ ซี โอ้มาหยาไปเด้อครับพี่น้องพี่น้องฟังไทยฟังลาวต้อนรับเด้อป้าดบรรยากาศคือสวยงามครับพี่น้อง ต้อนรับ เอฟ ซี จากฝั่งไทยฝั่งลาวและต่างประเทศเด้อพี่น้องเด้อลง คลิปนี้พี่น้องเมืองไลฟ์ได้ที่คลิปแตกเป็นล้านวิวนะเอ้า ต้องอย่าฝ่ารับเด้อพี่น้องอืมมันยาวๆเนี่ยคนว่า มันประเปรียบหน้าที่นึงก็อย่างนี้แล้ว มันต้องกลมกลืนพี่น้องว่ามันต้องกลมกลืนมันต้องอันนั้น ให้ชมชีวิตวิถีชีวิตของอ้ายคมคนเดิมเนี่ย เดี๋ยวสิเฮ็ด เดี๋ยวสิคอนเทนต์นั่นได้ๆเด้อพี่น้องเด้อชีวิตมันคอนเทนต์ดอกชีวิตจริงเด้อ อืมวันต่อไปอาจจะมี เอฟ ซี มาถ่ายรูปนำ เอฟ ซี มากินข้าวนำได้ เอฟ ซี วันไหน เอฟ ซี ที่จากต่างประเทศมากินข้าวด้วยก็จะมา นั่งตรงนี้นะครับ มาเบิ่ง เอฟ ซี เอา เอฟ ซี มา เอา เอฟ ซี มาออกน้ำช่องน้ำเนาะ ไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี จากประเทศลาวเขมรเวียดนามมีเบิดเด้ เอฟ ซี ของอ้ายคมนะ สหรัฐก็มี <laughs> มาบ้านแล้วก็มาไทยน้ำกันเนาะ อืม อายุสายช่องอยู่ เอฟ ซี สิมายามอยู่เด้อนี่ เอฟ ซี ตอนรับ เอฟ ซี ชมสวนชมนาเลยบรรยากาศเป็นคืนมันถึงได้มาเมืองดูนี่ เอาเบิ่งกลางคืนนี่เพิ่นมึงโอ้ย โซลาร์เซลล์ก็หงอยู่แต่ว่าทั้งขอควายเพิ่นว่าพี่น้องทั้งควายบ่หงเด้ ทั้งขอควายมันนั่นเซลล์ตาย เห็นบ่ครับพี่น้องแนมเห็นอยู่ กลัวอยู่ มาทางนี้ก็เป็นบ่อปลาพี่น้องไปเห็นอยู่หรอก เอฟ ซี ตัวจริงเห็นเลยนี่ ซีตัวจริง ปฏิว่าบักทั่วยังขี้เหี่ยวเถอะ ปลูกผักปลูกหญ้าไปหน่อย ทั่วยังขี้เหี่ยวอยู่ว่าเห็นแนวเลย พอเก็บจะเกียร์ไปเห็นแนวเลย ยังไม่ที่เก็บ มาถามว่า ยังมาเบิ่งไก่ที่ยังอยากเบิ่งเถอะ ว่าว่าหนึ่งเลยพี่น้องเลย มันบอกเดี๋ยวในว่าหนึ่งอีนี้เลย นี่ชมบรรยากาศมันขึ้นได้นี่เนาะ ชมบรรยากาศ เอฟ ซี เมื่อนาทีผมไปเบิ่งควายเด้อสิเบิ่งควายเบิ่งให้เบิ่งหน้าเบิ่งป่าเด้อ มีเอาซ้ำนี่ก็ดีเขา หาไปเรื่อย บ่บอกก็ได้ว่าใส่กันเลย โอ้พักกับบรรยากาศ บุคู่ตัว โอ้เขาจี ฮะฮะ ข้าวจีชาไข่ไหมโอ้ชาแม่เอา ในการนั้น เอา
แข็งก่อนมันบ่แข็งเข้าก็เยื่อยตัวเนาะ ให้มันแห้ง
โอ้แข็งแล้วพี่น้อง มันเดืองเสือ แข็งแล้วแข็งแล้วเอาไปมา โอ้ยแข็งคักแล้ว ไปเรื่อยพอดีมันจะเดือง เดี๋ยวไปตอกเหล้าอีกแล้ว